ครับวันนี้พระอาจารย์กิติสุขิโตจาก รอยพุทธบาทสี่ร้อยห้วยรูดได้ลงมา เยี่ยมเนาะเยี่ยมแล้วก็ได้ แจ้งว่าทางนู้นมีหมาอยู่หลายตัวตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
เก้าตัว
เก้าตัวครับเก้าตัวก็พอดีคุณโยมกฤษพรได้ส่งอาหารน้องหมามาให้หลวงปู่ได้นำไปมอบให้หมา ให้ให้หมาที่หมาจรทั่วไปได้กินเนาะพอดีท่านอาจารย์ลงมาก็เลย เห็นทางนู้นมีหมาเยอะก็เลยเอาตรงนี้ มอบให้ไปเนาะก็โดย พระอาจารย์ <laughs> มารับมารับเองวันนี้นะรับเองโดยโดยที่พี่หนานสายันเป็นโชเฟอร์รับส่งวันนี้เนาะก็ อาจารย์ให้พรโยมกฤษพรนะคุณคุณโยมกฤษพรจากกรุงเทพครับ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสติจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังขอให้โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญ
สาธุครับคุณโยมกฤษพรก็ได้ส่งอาหารมาให้น้องๆเหมียวน้องๆแมวและอาหาร หมาหลายๆวัดเหมือนกันเนาะเห็นแจ้งมาว่าจะส่งมาให้น้องหมาที่ ที่วัดม่อนพญาแช่ด้วยเนาะก็วันนี้ได้ดูคลิปแล้วก็แจ้งมาว่าจะส่งไปทางนู้นด้วยเดี๋ยวกำลังดำเนินการอยู่เนาะสำหรับชุดนี้ก็ได้ ถวายพระอาจารย์กิติ หล่อพุทธบาทสี่ร้อยห้วยรูดซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนดอยนู้นนะห่างจากชุมชนประมาณสิบกว่ากิโลเมตรเนาะ พระอาจารย์ก็ไม่ได้บิณฑบาตอาหารการกินก็ต้องหุงหาเองหุงหาเองก็เลยอาหารนะครับน้องหมาก็ไม่เพียงไม่เพียงพอนะสำหรับว่าท่านใดได้รับชมคลิปนี้มีจิตศรัทธาจะร่วม บริจาคอาหารให้กับน้องหมาก็ขอเชิญได้เนาะฝากหลวงปู่แจ้งมาที่หลวงปู่นี่เลยหลวงปู่ก็จะให้พี่หนาสยันเนี่ยพี่หนาสยันซึ่งเป็นโชเฟอร์รับส่งพระ ในเขตนี้อยู่แล้วเนาะก็จะได้นำไปมอบให้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ขออนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
กับพี่นางสยันก็ไปส่งพระอาจารย์กิติขึ้นพระบาทวันนี้เนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงแล้วคงจะกลับมาค่ำนะ <laughs> เพราะว่าจะไปกลับไปทางลูกรัง พระอาจารย์ท่านดรพระครูสติปัญญารักษ์ยัง กำลังรวบรวมปัจจัยในการดำเนินการสร้างยังไม่แล้วเสร็จเนาะ ก็ไปมาก็ตอนนี้ก็ไปได้อยู่ครับ ครับเหมียวเหมียวเหมียวมี รถมาหาเหมียวคิดว่าใครมาส่งของไม่ใช่เนาะพี่นางสยันมา พาอาจารย์มารับอาหารน้องหมาเนาะครับ ครับขออนุโมทนาสาธุ เหมียวมาร้อนมานั่งนอนตรงนี้กันครับ สาธุสาธุ